อาถรรพ์ป่า เขาดงผี ตอนจบ เป็นยังไงบ้างเด็กๆ เกิดอะไรขึ้นเหรอ เสียงพ่อผู้ใหญ่ถามศีลกับไผ่ ทั้งสองค่อยๆพยุงตัวขึ้น บิดคอบิดแขน ท่าทางเหมือนจะปวดเมื่อย เอ็งสองคนจำอะไรได้หรือเปล่าหลาน เสียงลุงมาที่ยืนมองอยู่พูดขึ้นดังๆด้วยความตื่นเต้น ที่ได้เห็นหลานชายตัวน้อยๆทั้งสองสามารถแปลงกายเป็นจระเข้ได้ ข้า เสียงตะกุกตะกักจากไผ่ดังขึ้นมาด้วยสีหน้างงๆหลวงตาที่ยืนนิ่งอยู่หัวเราะขึ้นเบาๆพร้อมพูดขึ้นว่า เขาเรียกวิชาจระเข้อาคม แปลงจากคนให้เป็นจระเข้ได้ ตัวจะเล็ก ตัวจะใหญ่ ก็อยู่ที่จิตกับขนาดตัวของคนที่แปลง อีกอย่างหนึ่ง ที่ได้ผลแบบที่พวกโยมเห็นเนี่ย ก็เพราะเด็กทั้งสอง มีจิตใจที่บริสุทธิ์ อาตมาเล็งเห็นว่าต่อไปในอนาคต เด็กทั้งสองจะมีเหตุจำเป็นต้องใช้ อาตมาจึงสอนให้ อาตมาก็ไม่คิดว่าเด็กสองคนจะเรียนได้เร็วแบบนี้เช่นกัน แต่ก็ดีแล้ว โยมหลานทั้งสองอย่าลืมที่หลวงตาบอกล่ะ ที่สำคัญ ห้ามโอ้อวด ให้ใช้ในคราวจำเป็นเท่านั้น หลวงตาพูดจบ เด็กทั้งสองก็ก้มลงกราบหลวงตา หลวงตา ข้าขอเรียนด้วยได้ไหมจ๊ะ เสียงเอลีพูดขึ้น โยมลีไม่เหมาะหรอก อายุอานามก็จะ50อยู่แล้ว แปลงไปก็จะเป็นจระเข้แก่ๆว่ายน้ำไม่ไหวเอานะโยม โธ่หลวงตา อายุเป็นเพียงตัวเลขนะจ๊ะ ไอ้ลีพูดปนหัวเราะอย่างคุ้นเคยกับหลวงตา คนอื่นๆก็หัวเราะด้วยเช่นกัน เอาเช้านี้พอกันก่อนเนาะ ขึ้นไปหุงหาอาหารกินกันเถอะโยมปะ บ่ายนี้จะได้เดินทางกันกลับ คนทางนู้นเขาจะร้อนรนใจเอา ป่านนี้เขาคงเป็นห่วงพวกโยมกันมากแล้วละ เสียงหลวงตากล่าวขึ้น ที่ว่าคนทางนู้นร้อนรนใจนั้น หลวงตาหมายถึงชาวบ้านป่า ตาสาและสาวสุเมียผู้ใหญ่นั่นเอง และก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ ทางตาสาก็เริ่มรำคาญลูกสาวที่ถามแกบ่อยๆ ว่าผู้ใหญ่กับคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง เจอลูกๆไหม ตาสาก็ตอบตามสิ่งที่แกเห็นทางใน เล่าเป็นเรื่องตอนๆไป ให้ลูกสาวฟัง แต่ด้วยหัวอกคนเป็นห่วงลูกกับสามี สาวสุก็ยังร้อนรน เช้าก็ถาม เย็นก็ถาม ถามอยู่เช่นเดิม จนบางครั้งตาสาแกแกล้งหลับไปเพื่อไม่ต้องตอบคำถามลูกสาว กลับมาทางฝ่ายพ่อผู้ใหญ่และพรรคพวก หลังจากจัดการอาหารเช้าเสร็จ หลวงตาก็เรียกทุกๆคนไปพูดคุย พร้อมล้วงเอาอะไรบางอย่างในย่ามออกมาให้ทุกคนคนละก้อน ใหญ่บ้างเล็กบ้าง แล้วแต่จะได้ แต่เหมือนไอ้ลีจะได้ก้อนใหญ่กว่าใครๆโยมลีก้อนใหญ่กว่าใครๆเพราะเขาเลือกโยม จงเก็บรักษาดีๆล่ะ เสียงหลวงตากล่าวกำชับขึ้น ก้อนที่ว่ามีลักษณะสีดำๆ จะว่าก้อนหินก็ไม่ใช่ ก้อนเหล็กก็ไม่เชิง มันๆวาวๆสวยงามน้ำหนักเบาๆมือ ไม่ถ่วงแบบก้อนเหล็ก ขอโทษจ้ะหลวงตา อันนี้เขาเรียกเหล็กไหลหรือเปล่า เสียงไอลีที่พอมีความรู้เรื่องพวกนี้อยู่บ้างถามขึ้นมา หลวงตาก็ยิ้ม อยากรู้ก็พิสูจน์สิโยม หลวงตายื่นกระบอกน้ำผึ้งส่งให้เอลี ผึ้งก็บินวนรอบกระบอกจำนวนหลายสิบตัว ทันทีที่เอลีดึงจุกที่ปิดกระบอกออก มันก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ เพราะโดนผึ้งต่อยที่มือ มันรีบยกมือที่โดนต่อยขึ้นมาดูเพื่อจะดับพิษ แต่ก็ต้องแปลกใจไม่มีรอยใดๆเลย ที่ร้องคงเพราะตกใจ เขาแค่ทักทายนะโยม นำสิ่งที่หลวงตาให้ วางใส่ในกระบอกไม้อันสั้นๆนั่นสิ แล้วเทน้ำผึ้งลงไป ไอ้ลีก็รีบทำตาม ทันทีที่เทลง สักครู่น้ำผึ้งก็เป็นฟองผุดๆก้อนวัตถุนั้นก็ขยับกระดุกกระดิก ขยื่นขึ้นขยื่นลง จนกระบอกไม้ไผ่ในมือขยับตามจนเห็นได้ชัด ทำเอาทุกๆคนที่นั่งอยู่แปลกใจตามๆกัน สักพักน้ำผึ้งก็ลดลงเรื่อยๆแบบนี้ก็หมายความว่าเป็น เสียงเอลีพูดขึ้น แต่ยังค้างคาใจสงสัยอยู่ ใช่โยม ตามที่โยมคิดนั่นแหละ เก็บรักษากันไว้ดีๆ ค่อนข้างจะหายาก เทพเทวดาที่สถิตอยู่เขาเลือกคนที่จะให้ อาตมาจึงให้ได้ เจริญพร จากนั้นหลวงตาก็บอกถือเหล็กไหลไว้แน่นๆ ให้ทุกคนหลับตา หลวงตาก็สวดคาถา จนเสียงลมเสียงฟ้าคำรามหึมหำทั่วบริเวณ หลวงตาหยุดสวด ทุกอย่างก็เงียบสงบลง ทั้งหมดจึงแยกย้ายกันไปนอนพักผ่อน ตอนบ่ายจะได้เดินทางกลับสู่บ้านป่ากัน ตะวันคล้อยบ่าย ทั้งหมดก็กราบลาหลวงตาเพื่อกลับบ้านป่า หลวงตาท่านจึงให้ทุกคนยืนรวมกลุ่มกันแล้วก็จับมือประสานกัน สูดลมหายใจเข้าลึกๆตั้งสมาธิดีๆ นึกถึงอาตมาเท่านั้นนะโยม เสียงอันนุ่มลึกก้องกังวานขึ้นในโสตประสาทของทุกคน พร้อมกันด้วยฤทธิ์อภิญญาของพระธุดงค์ผู้ละกิเลส อำนาจแห่งจิตอันวิเศษปรากฏเป็นแสงสว่างจ้าสีขาว ในขณะที่ทุกคนหลับตา ชั่วอึดใจหนึ่ง ท่านก็บอกให้ทุกคนลืมตาขึ้น ปรากฏว่าทุกๆคนได้มายืนอยู่ตรงบริเวณปากทางเข้าป่าตรงที่เรียกว่า ปากทางเข้าป่าเขาดงผี เป็นที่อัศจรรย์ใจยิ่งนัก ทุกคนมองซ้ายมองขวา บางคนก็หยิกแขนตัวเองตบหน้าตัวเอง ก็เพราะนึกว่าฝัน ทำหน้างงและตกใจสุดเห็นจะเป็นเด็กทั้งสองคน ศีลแม้จะเรียนวิชาอาคมจากตาสาและลุงลีมามากแต่ก็ยังไม่เคยเจออะไรแบบวันนี้ ตั้งแต่จระเข้แล้วรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครตั้งคำถามใดๆทุกคนนั่งลงกล่าวขอบคุณ พร้อมก้มลงกราบ ทุกคนเงยหน้าขึ้นมา หลวงตาท่านก็หายไปแล้ว ทั้งหมดจึงมุ่งหน้าสู่บ้านป่าทันที เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็จบเรื่องราวอาถรรพ์แห่งพงไพรเรื่องป่าดงผี ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟังจนจบเรื่องนะครับ ขอบคุณคุณนนทวัฒน์เปรมชาติ ที่ได้เขียนเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามแตะกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ